อรุณสวัสดิ์นะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ จะสองโมงแล้วครับ ผมก็จะมาทำการเก็บเบ็ดกับยอกุ้งนะครับผมเดี๋ยวยังไงไปติดตามกันครับผมไป วันนี้นะครับผมดักกุ้งก็ เบ็ดปลาช่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าใส่เบ็ดไว้ หลังแรกครับเฮ้ยมีผลงานครับผม เลยตายแล้วครับโอเค ตายก็ได้แต่ โอ้ยนี่ครับ เมื่อคืนมาเปลี่ยนเหยื่อไว้นะครับ ตอนหัวค่ำนี่ไม่ได้ ไม่ได้หยิบสักตัวเลย โอเคนี่ครับ <laughs> ใช้วายุ สิบหลังถึงไม่ถึงไม่รู้ครับผม แต้มให้ได้นะครับผม เข้าเบ้าตาครับ โอเคสวยๆครับแต้มแรก ยอกุ้งก็ดักไว้ด้วยกันนะครับจะได้เก็บปะทะกันไปเลยเนาะโอเคไป แล้วครับผมหลังที่สองครับเบ็ดยวบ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  เฮ้ย นู่นเลยครับเห็นเงาดำๆเบ็ดยวบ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 เลย เบ็ดยุบยุบเลยครับ ว้าวปลาช่อนครับผมโอ้ยดีดีดีไอ้วีโซ่ครับ โอ้ยติดยา <laughs> เฮ้ยหลุด โอ้ย พาไปติดยานะครับ เกือบไปได้ตัวเอาพอจะได้ <laughs> โอเคมีแต้มครับ นี่ <laughs> ตัวน้อยก็เป็นแต้มนะครับแหม ดีนะครับมาลุ้นบนบกนี่ ไอ้ผมครับไม่ได้เตรียมรี่มาครับ ไอ้สองแต้มแล้วครับหมาน หลังที่สามโอ้ยเบ็ดยังอยู่ดีเลยครับโอ้ยเหยื่อมันลอยน้ำเยอะ โอเคครับขออนุญาตเก็บครับ อุ้ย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 อีกแล้วครับมีลุ้นอีกแล้วอุ้ย ชันด้วย ลื่นลงไปแล้วครับหากันเลยครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวครับ ขันเบ็ดโน้มไปในน้ำเลยครับผมนี่ นี่ครับผม นี่นี่นี่ เฮ้ย ขันยาอีกแล้ว เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลยครับเดี๋ยวจะขออนุญาตตั้งกล้องครับผม โน่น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 เดี๋ยว ยังไงยังไง เดี๋ยว เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี หวานครับ ยาครับผม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต้มนี้แต้มสวย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห สี่หลัง สามแต้มครับผมโอ้ยอันนี้เกินโอ้ สุดยอด นี่ครับ คิดว่าไม่ได้นะครับไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอุปกรณ์อุปกรณ์ เข็มหนีบ สวยๆครับผม ไอ้ขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังที่ห้าครับโอ้ยเหยื่อหมดครับผม ที่ห้าเหยื่อหมด โอ้ย ปลาเริ่มเข้าเบ็ดแล้วนะครับปลาเริ่มกินเบ็ดเริ่มมีผลงานให้เห็นแล้วนะครับผม ห้าหลังสามแต้มก็คุ้มนะครับผม หลังที่หกนี่ก็ เหยื่อแหลกเร็วเลยนะครับผมปลาไม่ติดครับ ไปเก็บหลังต่อไปครับ หลังที่เจ็ดครับเหยื่อหมดครับ เดี๋ยวผ่านไปก่อนครับผม ดูหลังต่อไป หลังที่แปดโอ้โหนี่ก็เหยื่อหมดครับผม เบ็ดห้อยเลย ครับ มาลกๆไม่ได้ครับ อยู่ที่เตียนนู่นได้ อุ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ หลังที่เก้าครับผม เหลือแต่ซากครับ หลังสุดท้ายสิบหลังพอดี อ๋ออันนี้ก็เหยื่อหมดครับอ่าเดี๋ยวผมอนุญาตเก็บก่อนครับ ครับ ผลงานปักเบ็ดปลาช่อนสามหลังครับผม เอ้ยสิบหลัง <laughs> โอเคสิบหลังครับนี่ได้สามแต้มครับ พอได้กินครับผม โอ้ เมื่อคืนนี้ก็ มาเปลี่ยนเหยื่อตอนสามทุ่ม ไม่มีวี่แววเลยครับเหยื่อหมดทุกหลังเลยครับก็หมดเขียดไปยี่สิบตัวนะครับผม แต่ก็มีผลงานให้พี่น้องได้เห็นกันเนาะนี่ครับผม นี่ขอได้กินครับผม น้ำยาต้องมาแล้ว <laughs> ยังไงคลิปนี้ก็ขอล่ำลาครับเดี๋ยวจะไปเก็บกับดักกุ้งต่อครับผม สวัสดีครับ